สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวกระบะ นะครับสี่ประตูออโต้ นะครับ วันนี้มาในตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับตัวเริ่มต้น อ่าบางคนรู้แล้วใช่ไหมสี่ล้อตัวเริ่มต้นทุกคนบอกเฮ้ยสปอร์ตสี่คูณสี่แน่เลยครับใช่ครับอ่ากลับมาแล้วนะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวเนี่ยจะเป็น เอ็ม วาย สองพันยี่สิบห้านะครับก็คือผลิตปี ยี่สิบห้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาชมนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ สปอร์ตสี่คูณสี่กับผมเนี่ย story ยาวนานมากนะนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นรถที่ผมโดนถอนจองเยอะที่สุด นะครับ เพราะว่าลูกค้าจองมาไม่มีรถฟอร์ดไม่ผลิตมาสี่โอ้โหเก้าเดือนอะเนาะลูกค้าผมจองตั้งแต่มีนาเมษาไม่ผลิตรถอีกทีเดือนสิบเอ็ดผมจะบ้าตาย นะครับ หายไปเลยอะนะครับโอ้โดนถอนจองเยอะมากนะครับแล้วรถมันมาผลิตเดือนสิบเอ็ดหรืออะไรก็ผลิตไม่กี่คันหรอกครับ ตอนนั้นลูกค้าผมก็ไม่กลับมาแล้วไปกันหมดแล้วนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรอดีตมันผ่านไปแล้วนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ปัจจุบัน นะครับก็ ตัวนี้รถที่เรามารีวิวเป็นปี สองพันยี่สิบห้าครับผมกลับมาจองแล้วนะแล้วก็ผมมีรถส่งมอบแน่ๆนะครับเดือนนี้น่าจะมีสีดำกับสีขาวเดือนหน้านะครับนี่ผมถ่ายปลายเดือนมีนานะมีสีดำสีขาวนะครับรอติดตามแล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวผมมีสีเทานะครับ อ่ารถที่จำหน่ายจริงๆเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับ สีขาวสีดำสีเทาสีน้ำเงินนะไม่มีสีส้มแล้วนะครับไม่มีสีบอลเงินแล้วนะนะครับจะเป็นน้ำเงินเข้ามาแทนนะครับน้ำเงินน่าจะเป็นตัวชูโรงแหละนะครับที่จะใช้เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์เพราะวันที่ก๊อฟถ่ายเนี่ยก๊อฟต้องเรียนตามตรงแล้วก๊อฟถ่ายก่อนมอเตอร์โชว์แต่ตอนลงมันอาจจะไปลงหลังมอเตอร์โชว์นะ นะครับก็ อ่ะมีจำหน่ายสี่สีนะครับ ผมอ่ะได้มีคนจองมาออกรถแล้วสามสีนะครับใครที่ดูรถสปอร์ตสีน้ำเงินนะครับซื้อรถกับก๊อฟนะครับก๊อฟจะได้รีวิวให้ทุกท่านได้ชมไม่ครบนะ นะครับอ่ะ โอเค นะครับเดี๋ยวพาไปชมก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับวันนี้อ่ะเดี๋ยวเกริ่นอย่างนี้ก่อนเลยวันนี้นะครับเราชมสปอร์ตขับสี่ปุ๊บเดี๋ยวคลิปต่อจากนี้จะเป็นคลิปเปรียบเทียบรถแต่ละรุ่นที่ทุกคนนะครับ บอกว่าให้ให้ก๊อฟทำเนาะเพราะว่าปีก่อนๆก๊อฟทำมาแล้วใช่ไหมปีสองพันยี่สิบสี่นี่เดี๋ยวรถปีสองพันยี่สิบห้าจะไล่เทียบกันไปหมดก๊อฟเคยเทียบ สปอร์ตขับสองกับ เอ็กซ์ แอล เอส ไปแล้วใช่ปะเดี๋ยวก็จะมีเป็น Wildtrak กับสปอร์ตขับสอง Wildtrak กับสปอร์ตขับสี่อะไรพวกอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนั่งจับเทียบกันนะครับไล่ดูกันไปยาวๆนะครับยังไงนะครับ ฝากเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับเรื่องรีวิวเปรียบเทียบรีวิวรถรีวิวชุดแต่งบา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 นะครับเพราะเดี๋ยวชุดแต่งใหม่กำลังจะออกอีกแล้วนะครับ Wide Body เอฟ ยี่สิบสอง นะครับอ่ะเอาวันนี้เรามาโฟกัสคันนี้ก่อนดีกว่านะครับนี่ อันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของรถมากๆนะครับที่ให้ผมถ่ายเนาะขออันนี้ต้องบอกก่อนเลยมาขอรีวิวก่อนก่อนอ่าก่อนไปแต่งส่งมอบนะครับอ่ะ ก็ขอบคุณครับที่ให้ผมและน้องๆในบริษัทถ่าย นะครับอ่ะวันนี้นะครับรถที่เรามารีวิว New Ford Ranger Sport นะครับวันนี้มาในตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ Sport นี้มีจำหน่ายขับสองขับสี่นะตัวนี้เป็นขับสี่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติหก สปีด เกียร์ออโต้ฟอร์ดสามารถเล่นเป็น manual ได้หรือ semi-auto ได้นะครับก็คือเปลี่ยนเกียร์ได้ที่หัวเกียร์ แรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันหนึ่งล้านเก้าแสนเอ้ยหนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับที่ฟอร์ดยิงโฆษณาคือล้านสี่หมื่นเก้าพันอ่าเดี๋ยวผมแยกให้ทุกคนได้ดูก่อนนะก่อนที่จะไปดูสเปครถนะครับเอามาเรื่องราคาก่อนนะจะงง ราคารถเต็มๆเนี่ยคือล้านแปดหมื่นเก้าพันบางคนจะจัดราคาล้านสี่หมื่นเก้าได้ไหมได้นะครับหรือ จะจัดราคาล้านแปดหมื่นเก้าแล้วดอกเบี้ยต่ำก็ได้มันต่างกันนะล้านสี่หมื่นเก้าดอกเบี้ยก็จะเป็นดอกเบี้ยปกติล้านแปดหมื่นเก้าก็จะเป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับไอเรื่องของโปรโมชั่นตรงนี้รายละเอียดนะครับซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ คุยกับผมอีกทีนึงแล้วกัน เนาะ นะครับอ่ะเราจะได้ไม่เสียเวลาในการ present รถนะครับก็เนี่ยล้านแปดหมื่นเก้าพันบาทวันนี้มาในสีดำนะครับสีดำที่ลงจากเทรลเลอร์มาแล้วยังไม่ได้ล้างเลย นะครับอ่ะมาดูเดิมๆนะครับเนี่ยเป็นสีดำนะครับแล้วนี่กระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นเทากาไฟ นะครับตัวตัวกรอบเนี่ยนะครับตัวกรอบที่เป็นอย่างเงี้ยนะกรอบบนนะครับกรอบล่างเนี่ยเป็นเทากาไฟคาดกลางก็เป็นเทากาไฟนะโลโก้เนี่ยเป็นโครเมียมพื้นน้ำเงิน นะครับเป็นโครเมียมพื้นน้ำเงินก็อันนี้เดิมๆเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนในปี สองพันยี่สิบห้า กับ สองพันยี่สิบสี่ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับกระจังหน้าก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ระบบตัวรถนะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะฮะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกนี่ก็เป็น แอล อี ดี นะครับติดตั้งมาจากโรงงานมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับแต่รถปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย นะครับผมต้องบอกก่อนเราหมุนแค่พวงมาลัยมันไม่ติดนะ นะครับในตัวที่เป็น แอล อี ดี Multi Reflector เนี่ยหมุนแค่พวงมาลัยมันไม่ติดเราต้องใส่เกียร์ D เดินหน้าก่อนนะครับเราถึงจะหมุนได้นะครับมันจะต่างจากปี สองพันยี่สิบสี่ นะปี สองพันยี่สิบสี่ มันขึ้นไปปุ๊บหมุนหมุนหมุน ไฟตัดหมอกนะครับตัวเพิ่มมุมลำแสงเนี่ยติดแล้วแต่ สองพันยี่สิบห้า ต้องเข้าเกียร์ D นะครับ ประโยชน์ของเขาก็คือตอนเราเลี้ยวเรายูเทิร์นเรากลับรถเนี่ยมันจะได้เห็นเส้นถนนขอบถนนหรือใครที่สัญจรเนี่ยมันก็จะมีไฟตรงนี้ช่วยนะครับให้มันเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็คนที่สัญจรไปมาก็จะได้เห็นว่าเอ้ยเราเลี้ยวรถมาตรงนี้มันก็เป็นตัวเพิ่มแสงนะครับ กันชนนะครับเป็นแบบนี้นะเป็นตรงนี้จะเป็นเทากาไฟนะที่เป็นตัว H นะครับชายกันชนนะครับเป็นสีบรอนซ์เงิน มีห่วงลากนะครับมีห่วงลากคู่หน้านะครับเป็น อุปกรณ์มาตรฐานเนาะ แต่ผมก็อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูผมก็ยังไม่ได้ดูนะผมเลื่อนรถขึ้นมาเดี๋ยวไปดูพร้อมกันแต่ผมเชื่อว่ามันไม่มีมาหรอกนะมันต้องขายเราอยู่แล้วเห็นไหมอ่ะตรงนี้ก็ยังเป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะครับการมอเตอร์การ transfer อะไรพวกนี้ก็ไม่มีมานะครับใครสายขับสี่แล้วแบบจะเอาไปลุยจริงๆก็ต้องติดนะ ติดกันมอเตอร์พวงมาลัยการ transfer เข้าไปนะครับชิ้นนี้จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้ถ้าไม่ลุยหนักก็ไม่ต้องเปลี่ยนอ่ะ ใช่ปะถ้าเปลี่ยนก็สามพันกว่าบาทของแท้ นะครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับพวกนี้มันก็เป็นพลาสติกที่ยืดหยุ่นได้แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาไปลุยก็ติดการมอเตอร์การ transfer หน่อยเพราะตัวรถไม่ได้มีให้มานะครับนี่ก็รู้พร้อมกันนะครับเห็นพร้อมกัน โอเค ไอ้พวกเพิ่มแพ็กเกจทั้งหลายทั้งแหล่มันไม่มีแล้วนะ นะครับแต่เดี๋ยวดูคันนี้ที่เด็ด เดี๋ยวดูนะครับไม่ไม่มีเดี๋ยวจัดเพิ่มเข้าไป อ่ะ ด้านข้างคิ้วล้อนะครับก็เป็นสีดำด้าน โช้คเป็นโช้ค monotube นะครับโช้ค monotube ก็ระบบเบรกเป็นหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็น drum นะครับสปอร์ตเนี่ยหน้าดิสหลัง drum นะนะครับไม่ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับเป็นหน้าดิสหลัง drum ล้อแม็กเดิมก็จะเป็นอย่างนี้หน้าเงาบางคนเรียก two-tone นะครับ ขนาดสิบแปดนิ้วยางเนี่ยเป็นสองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปดนะครับเป็น เอช ที เออเป็นยาง เอช ที ก็เป็นยางดอกเรียบนะครับวิ่งเรียบ วิ่งบนถนนดำ พวกนี้มันจะประหยัดน้ำมันเงียบนะครับแล้วก็รีดน้ำได้นะครับ ก็ ต้องบอกก่อนที่มันเงียบมันมันไม่ค่อยดอก เอช ที อ่ะมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็ไม่ค่อยมีร่องยางเยอะไม่ได้ลึกยิ่งมีร่องยางเยอะลึกมันก็เสียงดังเนาะไอ้พวกล้อยางเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับใครสนใจจะแต่งเดี๋ยวมาคุยกันดีกว่าอ่ะมาดูที่ตัวรถดีกว่า แก้มนี่ จะเป็นแบบนี้ไม่มีตัวหนังสือ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเทากาไฟนะ เป็นครีบระบายความร้อน ตัวครอบกระจกจะเป็นเทากาไฟนะครับเป็นเทากาไฟ มีไฟเลี้ยวนะครับมีไฟเลี้ยว เห็นไหม มือเปิดจะเป็นสีเทากาไฟ นะครับจะเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับระบบ smart key นะก็ touch ล็อกรถแล้วก็พวกกำมือปลดล็อกรถได้นะครับเพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะเราไม่ต้องหยิบรีโมทมากดปลดล็อกอะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องเดินมา touch ล็อกรถได้เลยแล้วก็กำมือปลดล็อกรถได้เลยนะครับสะดวกสบายก็ทำได้คู่หน้านะอันนี้ก็เป็นพื้นฐาน เปิดฝาโป้งก่อน อ่ะ ตัวสปอร์ตครับบันไดเป็นบันไดดำ นะ นี่ถ้ากับเราดูมาเนี่ยไล่ดูกันมาเนี่ยปีสองพันยี่สิบสี่กับยี่สิบห้านี่ตั้งแต่ไล่มายัง มีแค่เปลี่ยนเรื่องเข้าเกียร์ดีเองเนาะเรื่องไฟตัดหมอกนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะ พวกนี้เป็น Euro Five นะครับแต่ Ranger นะครับมันจะไม่ได้มีแอดบง AdBlue อะไรนะ นะครับไม่มีนะ นะครับไม่มีรถเราเติมดีเซลได้ทุกชนิด เห็นไหมนี่ที่เขาบอกมันเป็น dump นะครับรถเราเป็นแหนบนะพวกนี้ บันไดเหยียบมีเหมือนเดิมอ่ะไฟท้าย ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบ half เหมือนเดิมครับเป็นตัว C ใช่ปะ เลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับด้านล่างไม่มีอะไรนะ เป็นผมเรียกว่า แอล อี ดี แบบ half หรือแบบครึ่ง นะนี่ขนาดขับสี่ยังเป็นแบบครึ่งเลยใช่ไหมอ่าใครอยากจะใส่เป็นแบบ full set ก็ต้องเปลี่ยนเอานะเดิมๆมันเป็นแบบนี้เนาะ ฝาท้ายครับมีไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องฝังที่โลโก้นะครับมีกล้องฝัง ที่โลโก้แบบนี้นะครับ กันชนท้ายอาจจะเป็นเทากาไฟนะครับไม่มีเซ็นเซอร์ ล้อแม็กก็ยังเป็นล้อกระทะนะขนาดสิบเจ็ดอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนให้เป็นแม็กก็เป็นกระทะเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมอ่าโอเค ตัวสปอร์ตมันไม่มีเซ็นเซอร์มานะ เซ็นเซอร์มันเริ่มที่ Wildtrak แล้วก็ฝาท้าย นะครับก็เป็นผ่อนแรง นะครับฝาท้ายเป็นผ่อนแรง เนี่ยมีเหล็ก torsion bar ปกติครับ นะ นะเรามาดูกัน ภายใน เป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนังเหมือนเดิมแล้วก็ มี ที่ดึงมาไว้เป็นที่เท้าแขนวางแก้วนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ แอร์ มีแอร์หลังปลั๊กไฟอ่ะตัวสปอร์ตก็จะเป็นสิบสองโวลต์นะหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับเป็นตัวต่อบุหรี่ เดี๋ยวดูสิข้างหลังมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม นี่ก็ใหม่ๆเลย คือ อ่ะเหมือนเดิม นะครับก็เป็นแม่แรงไว้เปลี่ยนล้อเนาะ น่าจะมีแรปเตอร์ตัวเดียวไหมที่หัวหมุนแม่แรงมันไม่ใช่สีดำแบบนี้นะ ผมอยากรู้ไอ้นี่เหมือนกันว่าเขาเปลี่ยนมายัง นะครับ ล็อกตัว พวกบล็อกถอดล้อนะครับก็ยังเหมือนเดิม มันไม่โฟกัสแหละเห็นไหม ยังเป็นสายดึงเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เป็นกล่องใส่ของนะครับ ต้องปิดคืนก่อน ข้างหลัง มาดูข้างหน้า ปึ๊บ เป็นหนังเป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหนัง นะครับชุดกระจก เบาะ คนขับปรับได้หกทิศทาง ผู้โดยสารปรับสี่ผู้โดยสารจะไม่มีขึ้นลงนะคนขับจะมีขึ้นลงนะครับเป็นเบาะหนัง อ่ะแล้วก็ความแตกต่างที่เปลี่ยนไปเนาะ ตัวนี้มันจะไม่ไม่มีคำว่าสปอร์ตแล้วถ้าเป็นปีสองพันยี่สิบสี่มันจะมีคำว่าสปอร์ตตรงนี้ใช่ป่ะแต่ปีสองพันยี่สิบห้าไม่มีแล้วคำว่าสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยนิ่มขึ้นนะครับผิวสัมผัสนิ่มขึ้นเป็นหนังที่แบบดูแบบจับแล้วสบายมือขึ้นกว่าตัวเก่า มี cruise control มีพวกจำกัดความเร็วล็อกความเร็วอะครับมีเนาะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาเนาะขึ้นลงเข้าออกได้ปรับได้สี่ทิศทางครับรองรับทุกสรีระแล้ว กดไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันรถมันยังไม่ได้ พี ดี ไอ เลยมันเพิ่งลงมามันก็เลยกด on ไม่ได้นะ มาแล้ว ต้องย้ำหน่อยนะครับ เดิมๆมันจะไม่มีนะครับ ที่วางแก้วเดิมๆมันจะไม่มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวติดเอา แล้วก็ในชุดควบคุม มาแล้วถอดรองเท้าก่อน แฮป ฮึบ โอเค อันนี้จอ นะครับ จอก็จะเป็น แปดนิ้ว ตัวสปอร์ตเนี่ยเป็นจอแปดนิ้วหมดนะขับสี่ก็เป็นแปดนิ้วเห็นไหมขับสองก็เป็นแปดนิ้ว แบบนี้ กระจกมองหลัง ตัดแสง นะครับอัตโนมัติแล้วก็มีไว้เสียบ ยู เอส บี เนาะ เก๊ะเขาจะเป็นเก๊ะด้านล่างอย่างเดียวนะครับเก๊ะด้านล่างอย่างเดียว ตรงนี้ก็ไม่มี จอกลางนะครับจอกลางเป็นสิบนิ้ว นะครับจอกลางเป็นสิบนิ้วเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับแล้วก็ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass ของ Ford นะล็อกรถปลดล็อกรถ บีบแตรหาตำแหน่งรถดูตำแหน่งรถสตาร์ทรถดับเครื่อง นัดเข้าศูนย์ดูน้ำมันอ่ะอุ้ยอยู่ในนั้นหมดนะครับใช้ได้หมดนะครับแล้วก็ มีอีกระบบก็คือรองรับนะครับ โทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะนี่เป็นจอสิบนิ้วเห็นไหมยังไม่ได้ปลดโหมดโรงงานนะ แอร์นะครับแอร์เป็น อิสระ นะครับแยกซ้ายขวาต่างคนต่างหมุนได้เห็นไหม แยกซ้ายขวานะครับ ข้างหน้ามี ยู เอส บี Type A Type C นะครับแล้วก็มี Wireless Charge นะครับมี Wireless Charge แล้วก็นี่ เห็นไหม มีระบบ Auto Start Stop เนาะเพราะเป็น Euro ไฟว์ นะครับมีโหมด Off Road ตัวขับสี่มันจะเป็นอย่างนี้ นะ มีโหมด Off Road ก็คือ ไว้ใช้งานนะครับในสถานการณ์ที่ต้องไปวิ่งก็จะมี ควบคุมความเร็วลงเขานะครับกดจิ้มไปได้เลยมี diff lock เฟืองท้ายนะครับไว้ใช้ในสถานการณ์ที่เราต้องต้องไปลุยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัวองศา นะเพราะตัวนี้มันไม่มีกล้องใช่ป่ะมันก็จะเป็นองศาว่าเฮ้ยคุณบิดล้อคุณหมุนเอียงอะไรยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไม่แน่ใจนะว่ามันทำได้ป่ะขอดู จบเลย ยังไม่ได้ปลดโหมดนะเนาะ ไหนลองดูซิ เห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวเลขล้อที่บิดไหมนี่สิบเจ็ดองศาอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ารถมันเอียงมันก็อะไรอย่างเงี้ยครับมีตัวเหมือนเขาเรียก pitch and roll กระแดะซะด้วยกู <laughs> นะครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ แหม อ่ะมาดูต่อที่ตัวรถครับ เปิดไฟหน่อย ครับนี่นะฮะ ก็ รถฟอร์ดเราอะนะครับจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time นะครับ part time ก็คือเราสามารถเลือกขับสองได้ขับสี่ได้อะไรได้นะครับ ขับสอง high ไปสี่ high เนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนได้เลยเนาะเปลี่ยนได้เลย นะครับไม่ต้องจอด แต่ถ้าเกิดขับเข้าสี่ low อะครับสี่ความเร็วต่ำหรือที่จะเอาไปวิ่งออฟโรดอะครับก็ต้องเข้าเกียร์ว่างก่อนนะรถมันถึงจะเข้าได้เนาะ แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่นะครับ drive mode ที่เราหมุนเนี่ยนะครับจะมีด้วยกันหกโหมดจะมีโหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับโหมดลากพ่วงถนนลื่นนะครับโหมดลุยทรายโหมดลุยโคลนร่องอะไรอย่างเงี้ยครับทุกโหมดนะครับเเขาจะปิดเรื่องของตัว อี เอส พี เปิด diff lock ทำนู่นทำนี่อะครับเขาก็จะคำนวณให้เราขับง่ายอ่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะเผื่อบางคนไม่เคยเห็นจริงๆนะในตัวสปอร์ตขับสี่อ่ะ เคลียร์ก่อนนะเนี่ยผมลองหมุนนะ เห็นปะมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าผมขับขับอยู่ฝนตกผมก็เปิดได้เลย สลิปได้เลยเห็นปะมันจะเป็นโหมดฝน นะครับมันก็จะเข้าสี่ high ให้เห็นไหมจะขับสองนะเราแค่หมุนเนี่ยไงเนี่ยเราก็หมุนเอา เห็นไหมครับ หมุนเอาปุ๊บตอนเราเข้าโหมดโคลนร่องเห็นไหมครับมันเปิด diff lock ให้เข้าสี่ high ให้นะครับตัด อี เอส พี ให้ เขาก็จะปรับให้เราขับง่ายนะครับในทุกสถานการณ์ที่เราเราหมุนเราเลือกใช้อ่ะนะครับ นะแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเลยไอ้พวกนี้ชอบมายุ่งกับคันเร่งพี่ตอนหมุนมายุ่งคันเร่งยุ่งพวงมาลัยยุ่งเบรก เพราะตอนมันหมุนนะครับเข้าไปโหมดเมื่อกี้มันจะมีตัวช่วยใช่ป่ะอ่าให้แบบรถมันขับง่ายตามที่เขาตั้งโปรแกรมเอาไว้อ่ะโอเคแต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าไม่ต้องยุ่งอยากขับแบบเดิมพี่ก็กดนี่ ให้มันเป็นสี่ high แบบ manual อย่างนี้ก็ได้นะเห็นปะตอนกดสี่ high ปุ๊บมันก็ไม่ได้เปลี่ยนโหมดไม่ได้อะไรครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับเอาเป็นว่าให้รู้ว่าของเราเป็นขับสี่แบบ part time นะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกหกโหมดแล้วกันเนาะ เบรกมือตัวสปอร์ตจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นปะ ด้วยความที่เอ่อมันเป็นเบรกมืออย่างเงี้ยเบรกมือมันต้องชิดตัวใช่ปะ เกียร์มันก็เลยจะโดนผลักไปอยู่ฝั่งซ้ายระบบขับเคลื่อนมันก็จะโดนผลักไปอยู่ข้างหน้าแก้วน้ำก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับมันจะต่างกันนะกับพวก Wildtrak พวก Stormtrak นะไอ้พวกที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าเกียร์มันจะอยู่ฝั่งนี้เบรกมือ ตัวช่วยแก้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับไม่เหมือนกันแต่ว่าใช้งานเหมือนกันอะแค่จากเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้เป็นเอื้อมออกไปหน่อยนะครับอ่ะนิดเดียว ตรงนี้เป็นพลาสติกเหมือนเดิม นะครับนี่ข้างล่างก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม โอเค ครับรถรุ่นนี้ แอร์แบ็ก หกใบนะครับ แอร์แบ็ก หกใบ เอ บี เอส อี บี ดี ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมีเหมือนเดิมนะครับ เอช แอล เอ ออกตัวบนทางลาดชันมี อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำมีนะครับ อี เอส พี ที ซี เอส เสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมี นะครับ ครบแหละ เมื่อกี้เราก็ดูแล้วเนาะอันไหนที่มันมีการปรับเปลี่ยนหรืออะไรนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ผมยังไม่ได้ใส่โช้คอะ ผมเปิดให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมนะครับเขาเอาออกนะ เห็นปะก็คือแผงกันความร้อนนะครับในตัวสปอร์ตมันจะไม่มีมาแล้ว ทุกท่านได้เห็นไหมผมนี่นะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่นี่ไง ยังไม่ได้แต่งนะครับรถเพิ่งลงมาเนาะก็อันนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับอ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจอยู่เนาะก็พามาชมรอบตัวรถโดยละเอียดนะครับ ผมมองว่ารถคันนี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปเล่นออฟโรดแล้วแบบต้องการเอาไปแต่งอะบางทีบางคนเอาไปลุยป่าคือเราสมมุติเนาะเรามีรถเก๋งอยู่แล้วอ่ะสมมุติเรามีเอเวอเรสต์อยู่แล้วคันหนึ่ง ขับสองขับสี่ก็ได้หรือเรามีรถเก๋งก็ได้เฮ้ยเราซื้อรถมาเพื่อลุยอะ ไว้ใช้ขับลุยขับเล่น บางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการเซ็นเซอร์หน้าหลังไม่ได้ต้องการระบบช่วยเบรกก็ได้ นะครับที่เขาทำมามันก็แต่ละรุ่นมันก็มีความแตกต่างกันอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราซื้อรถคันเดียวเลยใช้คันเดียว เราอาจจะซื้อ สี่คูณสี่ที่มีระบบช่วยเบรกมีทุกสิ่งทุกอย่างก็คือตัวท็อปอ่ะพูดง่ายๆซื้อ Stormtrak เลย ซื้อ Wildtrak ขับสี่เลยก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ระบบไอ้เซ็นเซอร์ช่วยเบรกอ่ะมันไปช่วยพี่ในป่าไม่ได้หรอกมันส่วนใหญ่มันต้องมาช่วยกันข้างนอกนี่แหละใช่ไหมครับอ่ะแต่อย่างเงี้ยมันอาจจะเหมาะสำหรับบางคนที่ เอาไปใช้งานแบบสมบุกสมบันหรือมีรถอยู่แล้วนะครับแล้วต้องการเอารถแบบเฮ้ยคันนี้มาแต่งเอามาลุย ก็ได้นะครับ ลองเลือกดูนะว่าอันไหนเหมาะกับเรานะครับ แล้วถ้าเกิดสนใจสอบถามข้อมูลตรงไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยังไงนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ